มาครับเพื่อนๆมาชมเกมรวม 6 กระดานมันๆใน EP ที่ 26 นะครับ
ยังคงอยู่ที่หมากค้ำขวาสูงนะครับ ขยับขึ้นไปเลย เพราะนั้นขยับขึ้นมาครับตั้งรูปตั้งทรงเราเหมือนกันนะครับเขาขยับเหมือนจะเป็นค้างคาวนะครับกึ่งค้างคาวนะครับ แล้วก็กางแขนออกครับสี่ขุนพลเราเรียงหน้ากระดานนะครับเขาขยับลงมุมด้านซ้ายแล้วก็ยก31 26 ขึ้นไปนะครับ เขาจัดการทะแยงครับ ขยับ1มา5เตรียมตัวต่อ2แน่นอนนะครับเราก็เสียบหัวขึ้นไปเลยนะครับบังคับต่อนะครับจังหวะนี้เขาเข้าต่อกินคนละตัวขึ้นไปครับ เขาขยับเปิดต่อไว้ครับไม่งั้นเราทะลุฮอตนะครับเลยจังหวะดีครับยก27 23ขึ้นไปนะครับทำให้เขาเดินได้ตัวเดียวนะครับ11 15ขึ้นมาครับเราก็ขยับเตรียมตัวเข้าฮอตนะครับจับทางสายกลางครับมัชฌิมาปฏิปทาพุทธเจ้าสอนไว้ครับทางสายกลางย่อมดีเสมอนะครับไม่หย่อนไม่ยานนะครับแถมจะได้กินฟรีไม่อย่างนั้นอันตัวหลังนี่ไม่ใช่ครับ <laughs> ตัวหลังนี่เสริมเอากินฟรีครับเขาต้องเส้นนะครับไม่งั้นเข้าฮอตไม่ได้นะครับได้กำไรมา1ตัวครับเขาเข้าฮอตไปแล้วก็ขยับฮอตเราไปที่เดิมครับเป็นตา4นะครับ เขาคิดอยู่พักหนึ่งนะครับแต้มนี้ด้วยความเสียเปรียบเบี้ยนะครับเขาเห็นจังหวะต่อกิน2นี่ครับเขาก็จัดการต่อกิน2ขึ้นมาเลยแล้วก็จะได้เข้าฮอตด้วยนะครับ ถ้าเราไม่เปิดให้เขากิน2แล้วก็กด2โซเดโมคอมจังหวะนี้ก่อนนะครับเขาก็ตัดสินใจยอมแพ้ไปในจังหวะนี้เลยนะครับเพื่อนๆไปต่อกันในกระดานที่2เลยนะครับกระดานที่2นี่เป็นเกมเดินหลังของฝั่งเรานะครับฝั่งนั้นเดินก่อนนะครับเขาขยับขึ้นมา ขึ้นค้ำไว้เราก็ตัดนะครับตัดหน้านะครับขึ้นไปค้ำแทนนะครับไม่ค่อยได้เล่นนะครับมาตัดหน้าไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะครับ <laughs> มาดูกันครับเขาขยับขึ้นเราก็ขยับขึ้นไปนะครับ ตั้งฐานเราให้มั่นคงแล้วค่อยจะบุกเขาว่าอย่างนั้นนะครับผมยก3ไป8ครับจังหวะนี้ยกแปลกๆสักหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็ดันขึ้นเตรียมจะต่อนะครับต่อขึ้นไปเลยนะครับ เขาขยับอย่างนี้ครับเหมือนท้าทายนะครับต่อมาเลยว่างั้นนะเราก็จัดการครับท้าไม่ได้นะต่อทันที <laughs> แล้วค่อยไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับขยับขึ้นไปครับ หมากเราดู เป็นรูปเป็นทรงกว่านะครับพอมีฐานเบอร์2อยู่นะครับจะผ่านเขาฮอตก็ลำบากหน่อยนะครับเขาขยับต่อครับในจังหวะนี้นี่ครับต่อขึ้นมา ผมมองดูหมากเราดูสูงกว่านะครับผมเลยขยับต่อเลยนะครับในจังหวะนี้ไม่รอช้านะครับต่อขึ้นไปเลยนะครับ เขาขยับลงอย่างนี้แล้วก็เตรียมตัวนะครับแทรก นะครับขึ้นฮอตไปเลยมาแข่งกันนะครับว่าใครจะไวกว่านะครับจะเข้าฮอตและกักได้กว่านะครับนะเราอีก1ก้าวนะครับขยับเข้าทันทีนะครับล็อกเบอร์24ไว้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ขยับเบี้ยเราขึ้นครับเขาเข้าฮอตตา31นะครับนะพร้อมขยับลงจะต่อฮอตเราเอาเบี้ยกันนะครับ ลักษณะเหมือนจะเสมอกันแล้วนะครับในจังหวะนี้นะครับ ดูท่าแล้วน่าจะเสมอนะครับมาดูกันครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็เสมอกันนั่นแหละครับ
ไปต่อกันในกระดานที่3เลยดีกว่าครับเพื่อนๆเกมนี้ก็เสมอกันไปนะครับ ในกระดานที่3นี้นะครับ
เป็นกระดานเดินหลังของฝั่งเรานะครับ ผมขยับขึ้นว่าจะเล่นเป็นทรงดาวนะครับฝั่งนั้นขึ้นค้ำสูงด้านขวานะครับขยับขึ้นมา ผมก็กางแขนออกครับเขาขยับ25 21นะครับจังหวะนี้ผมตัดสินใจทิ้งล่มทันทีนะครับ <laughs> ปลายกระดานเป็นยังไงไม่ทราบนะครับล่มไว้ก่อนแล้วกันไปจ่อฮอตไว้ครับเขาขยับ31 27อย่างนี้เตรียมตัวเปิดรับประทานเราแน่นอนนั่นแหละครับเปิดอย่างนี้เราก็เอา2ไว้ก่อนแล้วกันนะครับไปตายเอาดาบหน้าครับผม <laughs> มาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับเขากินขึ้นมาอย่างนี้นะครับถ้าเราขยับผิดตัวนะครับแพ้เลยนะเพื่อนๆคิดอยู่พักนึงครับไล่ดูแล้วก็ต้อง6 ปะ 9นะครับตัวนี้ดีสุดแล้วครับแล้วก็ทะยานขึ้นมุมไปเลยนะครับ เขาแทรกกินแล้วก็หลบครับเตรียมตัวไปฮอตนะครับวิ่งให้ไวนะครับแต่ก็ได้ทีละ9เหมือนเดิม <laughs> เขาจะเข้าฮอตคู่ครับขยับลงอย่างนี้เราก็ฮอตมาจับตา14ซะก่อนนะครับ ขยับอย่างนี้เราไปไอ้หนูเราขึ้นฮอตเหมือนกันนะครับรีบนะ <laughs> ถ้าเขาขยับฮอต8ไป12เราก็จะมุ่งหน้าสู่ฮอตเขาขยับฮอตมาอย่างนี้เราต้องเดินเบี้ยนะครับ2 ปะ 6จำเป็นต้องเดินเลยนะครับไม่มีตัวเดิน เขาขยับ11มา7นะครับถ้าไป8โดน2นะครับเราขยับเบี้ยเราขึ้นนะครับจังหวะนี้บังคับให้เขาเข้าฮอตนะครับซึ่งเราจะได้ต่อออกนะครับในจังหวะนี้ ทีนี้หมากเราสูงนะครับเบี้ยเราสูงริ้วเลยนะครับขยับขึ้นฮอตทันทีถึงจังหวะนี้นะครับเดินตัวไหนก็แพ้นะครับ
เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปต่อกันเลยนะครับในกระดานที่4นะครับ
เป็นกระดานเดินก่อน ค้ำขวาสูงเจอตัดหน้านะครับเพราะฉะนั้นตัดหน้าไปด้านซ้ายนะครับเราก็ขยับลำเลียงพลเราขึ้นไปใหม่นะครับแต่วันนี้ขยับ27 23ขึ้นไปช่วยกันนะครับพร้อมกับยกขึ้นไปสูงด้านขวาอีกครับ มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนเขาขยับลงมุมผมก็ลงมุมด้านซ้ายเช่นกันนะครับ เขาจะเตรียมต่อครับลักษณะนี้ครับ พร้อมแทรกกินเข้ามาเราก็ ปล่อยกินนะครับขยับ31 26ขึ้นไปคนละตัวแล้วกันนะ แต้มต่อไปมาดูครับว่าเขาขยับตัวไหน1มา5เราก็ขยับ19 16ขึ้นไปครับเขาต้องต่อครับถ้าเดินตัวอื่นลำบากแน่นอนครับเขาต่อขึ้นมาอย่างนี้เราก็23 18ขึ้นไปกักไว้ก่อนนะครับ มาก็เริ่มตึงกันแล้วนะครับเดินลำบากกันแล้วเขาขยับ5มา9อย่างนี้นะครับ เราเดินได้ตัวเดียวครับคือ16ไป12นะครับขึ้นมุมไปเลยนะครับ มาดูจังหวะต่อไปเป็นจังหวะสำคัญของกระดานนี้ครับเป็นเพื่อนๆจะเดินตัวไหนถ้าขยับ17 21ผมก็ขยับ18 15ขยับขึ้นไปเลยนะครับมาดูกันครับว่าเขาจะเดินตัวไหนเขาคิดอยู่พักใหญ่นะครับก่อนตัดสินใจเดิน7มา10เราก็จัดการ กด3สุเดโมคอมเลยแล้วกันนะครับนี่แน่ <laughs> ได้3จังหวะนี้ครับโล่งเลยครับในกระดานนี้ครับเราขยับขึ้นฮอตนะครับ พร้อมกับเข้าฮอตตา4ไล่กินพร้อมกับขยับกดกินทันทีครับเกมจบตรงนี้เลยนะครับเพื่อนๆ
ไปต่อกันในกระดานที่5ชื่อกระดานว่า
ฝ่ายยุทธการผุบเข้าผุบออก
ในระยะนี้ยังอยู่ที่หมากค้ำขวาสูงนะครับเขาแทรกกินเราก็ปิดดังเช่นเคยนะครับ พร้อมขยับลำเลียงขึ้นนะครับฝั่งนั้นเป็นทรงปุ้ม ผมยก31 27ครับเตรียมตัวจะต่อขยับมาอย่างนี้ก็ต่อเสียบขึ้นไปเลย <laughs> นะครับตามสูตรตามสูตรแล้วก็พร้อมกับยกขึ้นมุมครับเขาตัดสินใจต่อทันทีครับในจังหวะนี้เราก็กินขึ้นไป พร้อมกับกินไปอีกหนึ่งตัวของแถมว่าอย่างนั้นดีจังเลย <laughs> จังหวะนี้เขาขยับลงจะเข้าฮอตครับเราก็ขยับขึ้นแล้วก็ต่อเข้าฮอตนะครับหมากเราได้เปรียบนะครับ5-4จังหวะนี้เข้าฮอตไปเขาจะต่อฮอตเราทิ้งนะครับเราก็ต้องขยับฮอตออกมาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนเขาคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนขยับเบี้ยลงมาอย่างนี้ครับ เราก็ขยับมาครับมากักไว้เลยทีนี้ให้เส้นแล้วก็ต่อฮอตเราทิ้งได้เลยนะครับว่าเขาจะต่อทิ้งหรือเปล่านะครับเขาคิดอยู่พักหนึ่งครับก่อนขยับฮอตอย่างนี้ ผมก็ขยับขึ้นไปครับด้านซ้ายฝั่งนั้นก็ผุบเข้าผุบออก ผุบเข้าผุบออกอยู่อย่างนั้นนะครับเอาทีนี้ก็ไม่ต้องผุบแล้วครับนะอัดรูไว้เลยละกัน <laughs> ผุบดีนักนี่เนี่ยนะครับแล้วก็ต่อขึ้นไปครับกักไปเลยเกมจบตรงนี้ครับ
ไปต่อกันเลยครับในกระดานสุดท้ายนะครับกระดานที่6นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเพื่อนๆแม่เผลอแป๊บเดียว
เป็นกระดานเดินก่อนนะครับผมให้ชื่อกระดานนี้ว่าตั้งสามเหลี่ยมแบบนี้มีแต่แพ้ เขาต่อตัดหน้าพุ่งขึ้นมาครับในจังหวะนี้ผมก็ขยับลำเลียงพลขึ้นไปนะครับพร้อมกับเข้ามุมตา20นะครับจังหวะต่อไปเป็นจังหวะสำคัญของกระดานนี้นะครับ เขาขยับจะตั้งสามเหลี่ยมกลางกระดานนะครับแบดมา4อย่างนี้ครับเป็นจังหวะพาแพ้เลยนะครับผมขยับเสียบแทรกขึ้นไปครับเตรียมตัวต่อ2นะครับถ้าขยับ15 19โดน3นะครับขยับ8มา12โดนอย่างนี้ครับยกขึ้นไปให้เลือกกินเลยครับถ้าเอาเบอร์12กินติด3นะครับถ้าเอาเบอร์11กินอย่างนี้ก็ทะลุฮอตทันทีนะครับทีนี้ก็สบายบือสดือบูสโดแบนะครับ <laughs> มาดูกันว่าจะจริงหรือเปล่านะครับเขาขยับอย่างนี้เราเข้าฮอตไม่ได้นะครับต้องขยับเบี้ยขึ้นไปครับ ลำเลียงกันขึ้นไปครับ แทรกกินอย่างนี้เราก็ไปครับมุ่งหน้าสู่ฮอตทันทีนะครับไอตัวนั้นเข้าไม่ได้ก็เอาตัวนี้ไปเข้าแล้วกันนะครับไปไปมาไอตัวเดินหลังจะเข้าฮอตก่อนซะแล้วนะครับไอตัวจ่อฮอตยังไม่ได้เข้าจังหวะนี้ก็เข้าซะเลยแล้วกันนะครับเข้าได้แล้ว มาดูครับว่าเขาจะเดินตัวไหนนะครับในแต้มต่อไป เขาขยับลงอย่างนี้แล้วก็เข้าฮอตกินเลยแล้วกันนะครับ บั่นทอนเบี้ยออกด้วยนะครับเขาก็ขยับลงครับรองรับต่อฮอตเราออกนะครับเราได้กำไรมา1ตัวครับเขาขยับ16มา12นะครับเพราะว่าขยับ5มา9นี่ติด2นะครับเขาเลยเลือกที่จะโดน3แทนนะครับ <laughs> แล้วก็กด3โซเดโมคอมขึ้นไปเลยครับในจังหวะนี้นะครับ เขาขยับลงเราก็เอาฮอตให้กินเลยครับก็ขึ้นกักเกมจบตรงนี้แล้วครับเจอกันที่พี่หน้าครับผมสวัสดีครับ